สวัสดีครับร้านโต้งรถสวยครับ วันนี้เราจะมารีวิวรถยนต์เข้าใหม่หนึ่งคันนะครับเป็นรถยนต์ Honda City สีดำปี สองพันสิบสอง ตัว V นะฮะเครื่อง Honda i-VTEC หนึ่งพันห้าร้อยซีซีนะฮะ หนึ่งร้อยยี่สิบ แรงม้านะครับมีระบบเบรก เอ บี เอส นะฮะแบตเตอรี่ใหม่ๆเลย กระจังหน้าโครเมียมไฟหน้าฮาโลเจนไฟตัดหมอกคู่หน้าสเกิร์ตแต่งรอบคันนะฮะมีล้อแม็ก ที สามสิบเจ็ด ขอบ สิบเจ็ด นิ้วนะครับที่สวยเลยฟิล์มกรองแสงรอบคันคิ้วกันสาดรอบคันมือเปิดประตูโครเมียมนะฮะเสาอากาศ shark fin นะฮะพร้อมกับสปอยเลอร์หลังนะฮะไฟท้ายสองขีดนะครับคันนี้กับโปรโมชั่นฟรีดาวน์สำหรับลูกค้าที่เครดิตดีนะฮะติดแบ็คลิสต์ออกรถยนต์ได้จริงนะฮะก็สนใจติดต่อมาเลยครับศูนย์ แปด เจ็ด สี่ สาม เก้า เก้า สาม ห้า สาม ศูนย์ แปด เจ็ด สี่ สาม เก้า เก้า สาม ห้า สาม นะฮะร้านโต้งรถสวยยินดีให้บริการให้คำแนะนำฟรีนะฮะเรามาดูด้านในกันนะครับว่ามีอะไรกันบ้างนะครับ มือเปิดประตูโครเมียมนะฮะ กุญแจรีโมทนะฮะนี่ครับนี่กุญแจรีโมทครับ เข้ามาภายใน อ่า เลขไมล์หนึ่งแสนหนึ่ง หนึ่งแสนแปดหมื่นกิโลเท่านั้นเองนะฮะนี่ครับ พวงมาลัย multifunction นะครับแอร์แบ็กคู่นะครับที่พวงมาลัยหนึ่งจุดนะครับคอนโซลอีกหนึ่งจุดนะฮะเครื่องเล่นไพโอเนียแท้แน่นอนนะครับนี่ฮะ แล้วก็เกียร์ออโต้นะครับ นี่นะครับเครื่องเล่นนะฮะ ภายในเบาะเป็นสีครีมนะครับแท้จากโรงงานนะครับ ใครสนใจรถยนต์ Honda City คันนี้ที่สวยคันนี้นะติดต่อเข้ามาเลยครับศูนย์ แปด เจ็ด สี่ สาม เก้า เก้า สาม ห้า สาม นะฮะศูนย์ แปด เจ็ด สี่ สาม เก้า เก้า สาม ห้า สาม นะฮะผมนะครับเสี่ยโต้งฟรีดาวน์นะครับร้านโต้งก็สวยยินดีให้บริการให้คำแนะนำฟรีสวัสดีครับ